สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีส่วนผสมแค่สองอย่างเองนะคะ ใครที่มีผิวมันห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยควบคุมความมันลดความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นดินสอพองนะคะ ในส่วนของดินสอพองหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ดินสอพองก็จะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้ดินสอพองประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปเราจะใช้เป็นมะนาวนะคะ หรือใครแพ้มะนาวใครจะใช้เป็นมะเขือเทศก็ได้เลยนะคะ ให้เรานำไปผ่าครึ่งผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของมะนาวเนาะใครจะใช้เป็นมะเขือเทศก็ให้ไปแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นให้เรานำมะนาวหรือมะเขือเทศนะคะ ลงไปจิ้ม ในดินสอพองของเราแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาขาวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราไปชุบให้เขาขาวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นวิธีใช้นะคะ ให้เรานำอ่ามะนาวมาขัดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนให้เราบีบนิดๆให้น้ำเขาออกมานะคะ ให้ขัดทั่วใบหน้าแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขาหมดดินสอพองเราก็ไปจุ่มอีกแล้วเราก็มาขัดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราขัดขัดวนๆแบบนี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ ในส่วนใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราขัดแบบนี้ สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ สูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำมะนาวนะคะ เพราะว่าผิวของเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ